แสงตะวันยามเช้าที่สาดส่อง แสดงถึงวิถีพุทธวิถีชน ศิลปะวัฒนธรรมที่ยังคงมีให้เห็นอยู่ ณ ชุมชนริมน้ำแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อว่าคลองแดน ชุมชนคลองแดน ตั้งอยู่สุดเขตจังหวัดสงขลา ในอำเภอระโนด ต่อเนื่องกับตำบลรามแก้ว อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ห่างจากตัวเมืองจังหวัดสงขลา และตัวเมืองนครศรีธรรมราช ประมาณ 100 กิโลเมตร โดยมีคลองแดนเป็นเขตแดนตามธรรมชาติที่กั้นระหว่างจังหวัดสงขลาและนครศรีธรรมราช ในอดีต คลองแดนยังเคยเป็นศูนย์รวมทางวัฒนธรรม และเศรษฐกิจการค้าขายทางเรือที่มีความสำคัญของภาคใต้ นอกจากศิลปะวัฒนธรรมแล้ว ชุมชนคลองแดนก็ยังมีการอนุรักษ์การทำอาหารและขนมพื้นบ้านที่อยู่คู่ชุมชนมาอย่างยาวนาน เช่น เมี่ยงคำ ขนมจาก ขนมจีน การดำรงชีวิตตามวิถีพุทธแบบเรียบง่าย โดยการยึดหลักความพอเพียงในการทำมาหากิน เป็นคุณธรรมที่ชาวชุมชนคลองแดนได้ถือปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน การสืบสานวัฒนธรรมและคุณธรรมที่ดีงามเหล่านี้ เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังสืบไป